มาใหม่โคตรหล่อพี่น้องอ้าว ฟังเสียงทอก่อนเดิมหรือสิ่ง อ้าวเดิมๆนะเดิมๆไม่หกหมื่นโลนะครับหกหมื่นสี่พันโลตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Z นะครับผมซื้อเมื่อวานเมื่อนี้ยึดแล้วนะครับหยอกนะครับรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะครับขวัญใจวัยรุ่นนะครับ All New หนึ่งจุดเก้า Z นะครับสีเทาเรมโบพร้อมโคตรหล่อเลยพี่น้องเมืองดิ ภายนงภายในสวยสวยนะครับผมเบิงนี่แอร์หลังพร้อมรถเดิมรถสวยครับเบิงประตงประตูก่อนพี่น้องอ้าวเบิงรถเบิงให้ละเอียดเนาะนี่หัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับพี่น้องงามๆเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับนี่จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคนรักอีซูซุเท่าแรมโบนี่กระบะไรเนอร์บ่ได้มีนะครับนี่ไฟแตกพร้อมบ่เป็นหยังคอยมีหลายกว่าพันพุ่น แนวมันแตกอยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวคอยสิเปิด บริจาคนะครับเอาบ่เพื่อพี่น้องเอาไปใส่ได้นะครับมาสิมีแบบว่าแตกมั่งเลยกับแตกมินมินมองขอบขอบนี่นะครับเดี๋ยวคอยสิเปิดบริจาคให้นะนี่กันชนท้ายมีมาพร้อมนะครับมีแผ่นยาง คุ้มด้านหลังนะครับกันกระบะเป็นหลอกเป็นรอยดากเดิมท้ายเดิมรถบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำรถสวยครับพี่น้องครับ หนึ่งจุดเก้า Z เท่าแรมโบปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ หกหมื่นโลซื้อเมื่อวานวันนี้ยึดนี่เบิงประตงประตูเดิมหมดนะครับโคตรหล่อเลย นี่เอามาเบิงห้องเครื่องใส่แม็กส่งสปอร์ตน้ำหนึ่งชุดบอมักไล่พี่นะครับอยากได้ไล่ใดบอกกันที่ อี สามสิบเจ็ด อาร์ พี เอฟ วัน ซี อี ยี่สิบแปด อาร์ อี สามสิบ ใบพัดหล่อเวลโชกุน จี ที อาร์ อาร์ ที จี หมดแล้วนะครับเหลือนี่ละใส่นี่ละเนาะ <laughs> หยอกเอาห้องเครื่อง เครื่องเดิมหมดพี่น้องอุ้ยอยากสิผ้าเบิงอีหลีว่าเอาผ้าเบิงที่ละจุดเห็นบ่ฝากระโปรงครับน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะเลยจ้ะร่องแก้มเดิมหมดจ้ะนะครับแผ่นเพจเดิมหมดจ้ะบอดี้บอแมปบออุด อี จี อาร์ จ้ะเครื่องเดิมสวยๆมาร์คช็อกแต้มสีจ้ะตรงทุกจุดจ้ะนะครับฟังพี่นะฝากระโปรงครับไม่มีรอยไขรอยแกะเลยเบรก เอ บี เอส ร่องแก้มเดิมหมดครับพี่น้องครับกับ All New หนึ่งจุดเก้า Z สี่ประตูเท่าแรมโบนะครับเครื่องเดิมเครื่องสวยบอเบิลบอตัดบอซับระเบิดเลขไม่ หกหมื่นโลปี ส องพันยี่สิบสอง นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านคือเก่านะครับ โปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ซื้อมื้อนี้ผ่อนอีกทีกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ที่สำคัญมีส่วนลดให้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับผม ผู้ใดสนใจติดต่อเสี่ยยะเข้ามา เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้ เสี่ยยะขวัญใจคนจน สวัสดีครับ